อร่อยจ้ะ เป็นแผ่นตะข่ายปอเปี๊ยะที่อร่อยมากจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนมาจ้ะวันนี้จอยจะทำปอเปี๊ยะ ตะข่ายจ้ะปอเปี๊ยะกุ้งตะข่ายนะเพื่อนๆนะจอยก็ไปซื้อแผ่นตะข่ายมาจ้ะนี่นะแผ่นตะข่ายอย่างเงี้ยมันเป็นคล้ายๆเป็นตะข่ายอะจ้ะนะ อันนี้เขาจะบอกว่า rice paper นะเดี๋ยวจอยจะเขียนไว้ ตรงที่จอยลงคลิปนะเพื่อนๆนะตรงเนี้ย ว่ามันชื่ออะไรเนาะเพื่อนๆจะได้ไปหาถูกจ้ะเพื่อนๆเพราะจอยก็ไม่ได้เก่ง ในการพูดจ้ะ นะมันเป็นรูปทรงตะข่ายจ้ะ จอยก็ได้เอาแผ่นเขาออกมาจากถุงแล้วนะอันนี้คือ ไม่ให้ลมมันเข้าจ้ะ อันนี้จอยได้แช่ ไม่แช่เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆจ้ะผ้าขาวบางแล้วก็ปิดเขาไว้อย่างนี้จ้ะนะ แผ่นเขาก็จะ เป็นอย่างนี้จ้ะนะ แผ่นเขาก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะเนี่ยเป็นตะข่ายอย่างนี้จ้ะรูปทรงตะข่ายอย่างนี้นะเพื่อนๆนะเนี่ยอย่างนี้ข้างหลังนี่ก็คือเป็นกระดาษจ้ะ ถ้าลอกออกมาเขาก็เป็นตะข่ายจ้ะอย่างนี้นะ หาซื้อได้ตามร้านเอเชียจ้ะร้านจีนจ้ะนะ ที่ลีดจ้ะ บางทีเขาก็มีมาขายบางทีก็หมดก่อนเพื่อนๆนะเอาแน่เอานอนไม่ได้จ้ะนะจอยใช้กุ้งจ้ะไซส์ไหนก็ได้นะเพื่อนๆนะแล้วแต่เพื่อนๆจะกินจ้ะ แกะเปลือกผ่าหลังเอาเส้นอันนี้เขาออกจ้ะ มีพริกไทยป่นจ้ะนะพริกไทยป่นกับผงคนอจ้ะ หรือก็พริกไทยอย่างนี้ก็ได้จ้ะนี่อย่างนี้ น้ำตาลจ้ะ เกลือจ้ะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองตีไว้เลยนะเพื่อนๆนะเอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงทาให้แผ่นเขาติดกันจ้ะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็แผ่นเขาจะนี่แผ่นจะเป็นอย่างนี้จ้ะ จะประมาณนี้จ้ะ ใส่เกลือลงไปจ้ะ เกลือ น้ำตาลจ้ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะเพื่อนๆนะ รสดีแล้วก็พริกไทยจ้ะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองจ้ะ จอยไม่ใส่ซอสอย่างอื่นนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเขาเค็มจากเกลือกับไอ้นี่แล้วจ้ะกับรสดีแล้วจ้ะแต่เพื่อนๆจะใส่ก็ใส่นะแล้วแต่เลยจ้ะ นี่จ้ะทำอย่างนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้จ้ะ จอยไม่ใส่ผักลงไปด้วยนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าแผ่นตะข่ายมันมองเห็นแล้วทีนี้เดี๋ยวมันผักจะไหม้เร็วจ้ะ นี่ประมาณนี้จ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน พริกไทยถ้าชอบมากก็ใส่มากจ้ะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆ ตามที่เพื่อนๆอยากจะทานนะจ๊ะนะ นี่จ้ะ จอยก็จะเอาแผ่นเขาออก จอยไม่ใส่ถุงมือนะเพื่อนๆนะ ตอนห่อมันไม่ถนัดจ้ะ เอาแผ่นออกจากกระดาษเลยจ้ะ นี่จ้ะ ลอกออกอย่างนี้จ้ะ อย่างนี้ วางอย่างนี้จ้ะ พับแบบนี้จ้ะ พับแบบนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าหางกุ้งมันไอ้นี่จ้ะ มันจะเลยหางกุ้งไป พอพับแบบนี้ แล้วก็แบบนี้จ้ะ พอกุ้งมันไซส์เล็กอะเพื่อนๆนะ พับแบบนี้จ้ะ จากนั้นก็จับตรงนี้ก่อนเลยจ้ะ ม้วนจ้ะ เนี่ยม้วนอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ม้วนไปจนเหลือประมาณนี้จ้ะ ไข่แดงจ้ะ จอยก็ทำครั้งแรกนะเพื่อนๆนะ ทำครั้งแรกเหมือนกันจ้ะ อยากกินจ้ะ ก็เลยไปหาซื้อมาทำ ก็ประมาณนี้จ้ะ ถ้ากุ้งตัวเล็กมากเกินไปก็พับอย่างนี้เลยจ้ะ พับให้มันแบบไอ้นี่เลย เพราะอันเนี้ยกุ้งตัวเนี้ยตัวเล็กจ้ะเพื่อนๆนะ เราก็ต้องพับตะข่ายให้มันเล็กลงจ้ะ อย่างนี้จ้ะ กุ้งจอยซื้อไซส์มาไม่เท่ากันนะเพื่อนๆนะ ใช้ถุงมือไม่ถนัดนะเพื่อนๆแบบนี้ ต้องใช้อย่างนี้เลยจ้ะ นี่อย่างนี้จ้ะ ห่อเสร็จแล้วจ้ะ จอยก็จะนำไปทอดจ้ะเพื่อนๆนะ อันนี้ยังไม่ได้ทอดนะ แค่ห่อเสร็จแล้วจ้ะ ใส่น้ำมันลงไปจ้ะ แค่นี้ก็พอจ้ะ ใส่ลงไปจ้ะ ไฟปานกลางนะเพื่อนๆนะ ใช้ไฟปานกลางจ้า มันจะติดกันจ้ะห่อเพราะว่า ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ น้ำไข่มันเยิ้มจ้ะ ค่อยๆใส่ลงไปจ้ะ จอยใช้ตะเกียบไม่ถนัดแล้วก็ คีบๆอย่างนี้เลยจ้ะง่ายดี ทอดไปจนกว่าจะเหลืองกรอบนะเพื่อนๆนะ เหลืองอย่างที่เพื่อนๆต้องการนั่นแหละจ้ะ ตอนใส่ไอ้เนี่ยนะเพื่อนๆนะตอนที่ห่ออย่าให้ไข่แดงที่ว่าเราตอนที่เราทาตรงปลายๆสำหรับให้มันเขาติดกันนะอย่าใส่เยอะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะ ไอ้นี่ จะหนาเกินไปตัวน่าจะไม่เห็นลวดลายจ้ะ เพราะกุ้งจอยมันตัวเล็กนะเพื่อนๆนะมันเลยไม่ค่อยเห็นตะข่ายจะบอกไว้ก่อน ไม่เห็นรูปทรงของตะข่ายแต่ไม่เป็นไรจ้ะขอให้แค่เขากรอบเนาะ เหลืองไว้ได้ที่ก็ตักใส่เลยจ้า ใส่ตะแกรง นี่จ้ะ กรอบมากจ้ะเพื่อนๆ สุกแล้วจ้าเพื่อนๆ หน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะ มาจ้ะเดี๋ยวจอยจะชิมให้ดูจ้า นะกับน้ำจิ้ม กรอบมากจ้ะ อร่อยจ้ะ เป็นแผ่นตะข่ายปอเปี๊ยะที่อร่อยมากจ้ะ ลองไปทำดูจ้ะ เมนูนี้ก็สามารถทำขายได้นะเพื่อนแต่ว่าต้นทุนจะแพงหน่อยนะเพื่อนๆนะ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ